เมื่อวานนี้นะคะมีการตรวจวัดจุดฮอตสปอตที่แม่ฮ่องสอนได้จำนวนถึง 117 จุดค่ะ ถือว่ามากที่สุดในช่วงเดือนมีนาคมทำให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าระดับอำเภอ ต้องมีการเรียกประชุมคณะทำงานระดับตำบล ให้ลงพื้นที่ตรวจสอบและลงพื้นที่ควบคุมไฟป่าทันทีค่ะการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ เนื่องจากพื้นที่เป็นภูเขาสูงชัน และเป็นเขตรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนบนต้องมีการปรับแผนการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟในพื้นที่ที่หนักที่สุดตอนนี้คือ 4 จังหวัดครับเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และจังหวัดพะเยานะครับโดยใช้วิธีทำการขึ้นบินวันละ 8 เที่ยวบินเพื่อบรรเทาสถานการณ์ครับขณะที่เครื่องบินฝนหลวงจากจังหวัดพิษณุโลกที่เข้าร่วมภารกิจก็จะทำการบินในพื้นที่จังหวัดแพร่และลำปางต่อไปนะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะมีการประชุมหารือกันของ 5 กระทรวงหลักนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงกลาโหมค่ะ จะไปหารือกันนะคะถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่ 9 จังหวัดทางภาคเหนือค่ะ ก็จะเป็นการประชุมและวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาว มีการประเมินด้วยนะคะว่าปัญหานี้น่าจะยืดเยื้อต่อไปถึงเดือนเมษายนค่ะ